Yuanta Research Decode อี พี นี้นะครับ จึงจะพามารู้จักกับคำว่า Destocking กับ Restocking จากคุณกฤษนักวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐานจากหยวนต้ากันครับ
Destocking กับ Restocking นะครับคำคำนี้เนี่ยก็จะเห็นได้บ่อยในธุรกิจ โอ อี เอ็ม อ่ากลุ่มอาหารนะครับ Destocking ก็คือภาวะที่ลูกค้าเนี่ยมีสินค้าคงคลังหรือ Inventory เนี่ยค่อนข้างเยอะ จึงต้องอยู่ระหว่างการระบายสินค้านะครับทำให้คำสั่งซื้อมายังบริษัทเนี่ยอาจจะลดลงนะครับตรงกันข้ามนะครับ Restocking ก็คือการที่สินค้าคงคลังของบริษัทเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำละก็เลยอยู่ในช่วงที่ต้องมาเร่ง build up stock หรือว่าซื้อสินค้าจากบริษัทเพิ่มนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างเช่นนะครับช่วงหลังโควิดเนี่ย การฟื้นตัวการ reopening ต่างๆเนี่ยกลับขึ้นมาค่อนข้างไวนะครับก็ทำให้หลายๆบริษัทเนี่ยสินภาวะสินค้าคงคลังเนี่ยเหลือต่ำก็เลยต้องมีการเร่ง restocking สินค้ากันกลับมา แต่พอเร่งกลับมาเยอะเกินไปแล้วเนี่ย ก็จะเกิดภาวะที่สินค้าเนี่ยเหลือเยอะเกินนะครับก็อาจจะทำให้เกิดภาวะ destocking ตามมา อย่างเช่นตัว ที ยู เป็นต้นนะครับที่ได้รับผลกระทบในเรื่องของการ destocking ของลูกค้านะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับของผลประกอบการของ ที ยู ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ได้รับผลกระทบจากการ destocking ของลูกค้าทำให้คำสั่งซื้อเนี่ยมีบางส่วนถูกชะลอออกไป
แล้วเจอกันคลิปถัดไปครับนักลงทุน